ว่าแล้วยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันต้องทำงานว่ะตัวนี้ตัวติดสตันแจ๊ะแจ๊ะ นี่ใบสันยังไม่ได้ออกโรงเลยนะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะใบสันแจ๊ะ อ่ะมา เราต้องมาซัดกันแล้วล่ะเราต้องมาซัดกันแล้วล่ะ แจ๊ะ อ่ะเราต้องมาซัดกันแล้วล่ะเพื่อน แจ๊ะแจ๊ะอ่ะเอาริวออกไปก่อน อีตัวนี้ตัวติดสตันแจ๊ะแจ๊ะอ่ะ มา จึบจึบจึบอ้าวฮิวว่ะเขาฮิวก่อนว่ะ ผมต้องมาแจ๊ะแจ๊ะตัวนี้ก่อน อ่าแจ๊ะแจ๊ะตัวนั้นก่อน แจ๊ะแจ๊ะอ่ะ ยังไง เอ้ยกูว่าแล้วยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันต้องทำงานว่ะเพื่อนเอาไปอีกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กูว่าแล้ว แม่งเอ้ยกูว่าแล้วยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สามรอบติด อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สามรอบติดติดกันนะฮะ ประมือ <laughs> เอ้ย